ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับเภสัช Extra Whitening Lotion นะคะ เป็นส่วนผสมอัลฟ่าอาร์บูตินและวิตามิน B3 พร้อมดับเบิ้ลซันสกรีน เป็นขวดสีเขียวค่ะ อัลฟ่าอาร์บูตินเนี่ยจะทำหน้าที่ยับยั้งในระดับเอนไซม์ในกระบวนการสร้างเม็ดสีเมลานินในเซลล์ผิวโดยตรงนะคะ มีประสิทธิภาพในการช่วยแก้ปัญหาผิวหมองคล้ำ จุดด่างดำที่ต้นเหตุได้ตรงจุดเผยให้ผิวขาวขึ้นนะคะ แล้วยังมี เรสเวอราทรอลนะคะ เป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นแดง สารประกอบโพลีฟีนอลที่เพื่อสร้างขึ้นเพื่อป้องกันตัวเองจากมลภาวะ มีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระขั้นสูงค่ะ ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวให้แลดูสดใสอยู่เสมอ มีวิตามิน B3 นะคะ ช่วยยับยั้งการเคลื่อนตัวของเม็ดสีเมลานินที่ปรากฏบนชั้นผิวหนังเนี่ย ปรับผิวให้เรียบเนียนกระจ่างใสขึ้นทั่วเรือนร่างอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ และยังมีดับเบิ้ลซันสกรีน ซึ่งจะปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB ในแสงแดด ไม่ให้ผิวเราเนี่ยหมองคล้ำ หรือเอ่อเกิดจุดด่างดำจากแสงแดดนะคะ และยังมี Moisturizer เนี่ยทำให้ถนอมผิวให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นน่าสัมผัสตลอดวัน สามารถหาซื้อเอ่อได้ตามร้านค้าทั่วไปได้เลยนะคะ สำหรับเภสัช Extra Whitening Lotion สีเขียวขวดนี้เนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินหวานๆเลยนะคะ ถ้าอย่างไรก็ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณค่ะ